EDUCA Cafe Podcast คุยกันภาษาครูครู ยินดีต้อนรับคุณครูทุกท่านเข้าสู่ EDUCA Cafe Podcast กับดิฉัน ดร.นิภาพร กุลสมบูรณ์ หรือครูนินะคะ ในตอนนี้นะคะจะขออัปเดตแนวโน้มการวิจัยด้าน STEM ศึกษาสำหรับคุณครูที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการวิจัยทางด้าน STEM ศึกษาหรือ STEM Education นะคะ คุณครูหรือว่านักวิจัยจะต้องถามตัวเองก่อนว่า ตัวเราเองนั้นมีความเชื่อในเรื่องการวิจัยแบบไหน กระบวนทัศน์ในการวิจัยของเราคืออะไร และ STEM ศึกษาสำหรับเราแล้ว นิยามจริงๆแล้วคืออะไร ถ้าเราสามารถตอบคำถาม 3 คำถามนี้ได้ชัดเจนนะคะ ก็จะนำไปสู่งานวิจัยที่เราสามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาในรูปแบบที่เป็นสไตล์ของเราเองได้ค่ะ หากนิสิตครูนะคะที่ต้องการจะศึกษางานวิจัยทางด้าน STEM ศึกษาเนี่ยสิ่งที่ควรทำก็คือการไปอ่านงานวิจัยที่เกี่ยวข้องงานวิจัยระดับโลกก่อนนะคะ ซึ่งจะทำให้ผู้วิจัยหรือว่าคุณครูได้เห็นทิศทางงานวิจัยกว้างขวางมากขึ้น ว่าตอนนี้แล้วเรื่องเกี่ยวกับ STEM ศึกษานั้น นักวิทยาศาสตร์ หรือว่าคุณครูที่สอนในเรื่องเหล่านี้เนี่ยสนใจเกี่ยวกับประเด็นใดกันอยู่ แล้วเรื่องนั้นเนี่ยมีผู้ทำวิจัยมากน้อยเพียงใด ซึ่งก็จะทำให้การทำวิจัยนั้นได้ประโยชน์มากนะคะ เพราะว่าจะไม่ซ้ำซ้อนกับคนอื่น แล้วก็ทำให้ได้ประเด็นเพิ่มเติมในบริบทของเราด้วยค่ะ วารสารนะคะที่ท่านอาจารย์แนะนำให้เราได้ดู และก็ตีพิมพ์งานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ศึกษานะคะ ในที่นี้ยกมา 5 ตัวอย่างค่ะ ได้แก่ ตัวอย่างที่ 1 Journal of Research and Science Teaching JRST ตัวอย่างที่ 2 International Journal of Science and Mathematics Education ตัวอย่างที่ 3 International Journal of Science Education ตัวอย่างที่ 4 Research in Science Education และตัวอย่างที่ 5 คือ Science Education หรือถ้าเกิดอยากจะดูเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับ STEM Education ก็สามารถดูได้จาก International Journal of STEM Education โดยตรงเลยนะคะ เหล่านี้คือตัวอย่าง Journal หรือว่าวารสารวิชาการที่เป็นงานวิจัยระดับโลก ซึ่งนิสิตครูหรือว่าคุณครูสามารถไปสืบค้นได้นะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือ ประเด็นทางด้านวิทยาศาสตร์ศึกษานั้น สามารถเชื่อมโยงกับ STEM ศึกษาได้ด้วย แล้วก็ช่วยให้ผู้วิจัยสามารถที่จะแตกโจทย์วิจัยออกไปได้กว้างขวางหลากหลายยิ่งขึ้นนะคะ ลักษณะตัวอย่างโจทย์วิจัยที่เราเรียกว่าเป็นการโต้แย้งในเชิงวิทยาศาสตร์หรือ scientific argumentation จะมีอยู่ 6 เรื่องนะคะที่เป็นตัวอย่างโจทย์วิจัยซึ่งจะยกตัวอย่างดังนี้ค่ะ อย่างเช่นเราตั้งตัวอย่างโจทย์วิจัยไว้ว่าหลักสูตรไทยในปัจจุบันเน้นการโต้แย้งทางวิทยาศาสตร์หรือไม่อย่างไร หรือคำถามในทำนองที่ว่าการโต้แย้งในเชิงวิทยาศาสตร์ของนักเรียนเป็นอย่างไร ปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อการโต้แย้งในเชิงวิทยาศาสตร์ของนักเรียนกันบ้าง กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ครูออกแบบนั้นช่วยพัฒนาการโต้แย้งในเชิงวิทยาศาสตร์อย่างไรบ้าง เครื่องมือที่สามารถใช้ในการวัดการโต้แย้งในเชิงวิทยาศาสตร์ควรมีลักษณะอย่างไร และวัฒนธรรมการเรียนรู้ของคนไทยส่งผลต่อทักษะในการโต้แย้งเชิงวิทยาศาสตร์อย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างโจทย์วิจัยนะคะ ซึ่งแตกโจทย์ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของ argumentation and nature of science ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการโต้แย้งในเชิงวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็นตัวอย่างโจทย์วิจัยที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะคะ ดังนั้นในการทำงานวิจัยสักหนึ่งชิ้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำคือการสืบค้นจากบทความวิชาการ บทความวิจัยระดับโลก 2. แตกโจทย์การวิจัยให้ชัดเจนนะคะ และ 3 คือสิ่งที่จะช่วยให้งานวิจัยมีความโดดเด่น คือจะต้องเชื่อมโยงกับบริบทสังคม ชุมชน วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้ามาบูรณาการในการตั้งโจทย์วิจัย ซึ่งจะทำให้งานวิจัยของเรามีสไตล์และสามารถที่จะตอบโจทย์ที่เป็นของเราเองได้นะคะ STEM Education หรือว่าการทำงานวิจัยในเรื่องนี้ไม่ควรจะอยู่แค่ภายในห้องเรียน หรือว่าคณะศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์นะคะ เพราะว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการทำงานวิจัยคือการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ซึ่งถ้าเกิดนักวิจัยของเราสามารถที่จะทำงานวิจัยที่สามารถตอบโจทย์สังคมได้ก็จะนับว่ามีประโยชน์มากๆนะคะ งานวิจัยไทยไม่ควรเป็นแบบ black box คือทำ pre-test แล้วก็มาทดลองแล้วก็ทำ post test ให้เห็นว่านักเรียนของเราเปลี่ยนแปลงอย่างไรแค่นั้น แต่กระบวนการควรจะต้องโชว์ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ที่สำคัญนะคะ งานวิจัยในเชิงคุณภาพ ก็จะเป็นงานวิจัยที่สามารถสร้างผลกระทบได้นะคะ ไม่แพ้กับงานวิจัยเชิงปริมาณค่ะ ถ้าเกิดนักวิจัยสามารถที่จะออกแบบงานวิจัยได้เหมาะสม และตอบโจทย์ปัญหาของการเรียนการสอนในพื้นที่ได้ สิ่งนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยตอบโจทย์ปัญหาในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนของเราได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเนื้อหาที่สรุปมาจากหัวข้อออนไลน์เวิร์กช็อปการสังเคราะห์แนวโน้มและทิศทางทางด้านวิจัย ด้าน STEM ศึกษา จากการบรรยายของรองศาสตราจารย์ดร.ชาตรี ฝ่ายคำตา คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ยังมีเนื้อหาอีกมากมาย ถ้าท่านสนใจก็ติดตามชมได้ในวิดีโอคลิปนะคะ ติดตาม EDUCA ได้ที่ www.educathai.com เรายังมี Facebook และ LINE แอดด้วยนะคะ เพื่อจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆต่อไป แล้วพบกับครูนี้และ EDUCA Cafe ในตอนต่อไปได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ